สวัสดีทุกท่านครับ208 13 38 30 103 27 17:07 น.นะครับวันพฤหัสบดีที่14เมษายนพ.ศ. 2565 รอเรือ1101ราชบุรีแห่งประเทศไทยสกลวิชช์ วสะวานนท์ เป็นพิกัดเบื้องต้นนะครับสำหรับการ เป็นข้อวินิจฉัยในการมอง นะครับทุกท่านเห็นในวิดีโอแล้วก็จะเห็นผู้คนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีตรงกับตลาดนัดนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับที่บหัก นะครับเป็นการเฝ้าสังเกตยานอย่างหนึ่งนะครับหมายถึงท่านอาจจะไม่มีสามีและท่านอาจจะไม่มีภรรยาอะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องด้วยในนี้ในชุมชนนะครับ สำหรับผู้ที่โดนติดตามหรือถูกติดตามนะครับเมื่อท่านไม่ต้องตกใจและไม่ต้องสงสัยนะครับผมอาจจะพูดดีบ้างไม่พูดดีบ้างนะครับแล้วแต่ความเข้าใจในชั่วโมงนี้ผมเพิ่งปั่นจักรยานมานะครับจักรยานอยู่ฟากนู้นนะครับนี่ตรงนี้ ทำความเข้าใจนะครับสำหรับเป้าหมายหลักนะครับที่เราได้รับรู้และรับทราบปูขึ้นมาทางบนบกนะครับใช้ โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยใช้ส่งสัญญาณมาจาก1จุดสู่อีก1จุดนะครับแต่การตีโอบล้อมไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ จำนวนคนนะครับประมาณ10คนนะครับในการปูเป้าหมายในพิกัดในครั้งแรกนะครับซึ่ง มัน มีข้อเสียเปรียบและก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่า มันสามารถลุกล้ำเข้าไปสิทธิพิเศษในตัวเฉพาะตัวบุคคลซึ่งเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะครับ ห้ามนะครับเด็ดขาดนายหมายถึงว่าผมหมายถึง ถ้าท่านจีบนะครับหรือท่านพบเป้าหมายหลักแล้วนะครับท่านห้ามใช้ตัวภาพหรือตัวสลับ นะครับเพราะว่า มันเป็นหมายเหตุ ซึ่งมันสามารถต่อแบบและต่อยอดนะครับในการวางผังไปอีกระดับชั้นนั่นหมายถึงผู้นำหรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางการเมืองอย่างเช่นสสนายกอบจหรือว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งส่งผลและอันตรายมาก นะครับในระดับเบื้องต้น นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับจากหลักการพื้นที่ให้ท่านใช้ระบบนาฬิกาเข้าทาบนะครับท่านมองนาฬิกากับผังของท่านเอง มันจะได้แง่คิดและประโยชน์นะครับ10ผังนะครับบวกอีก10ผังเป็น20ผังนะครับใช้จริง1ผังนั่นหมายถึงการทาบ ในครั้งนี้นะครับหมายถึงการต่ออายุ การต่อเช่นใดนะครับการต่อขึ้นไปนะครับในการทาบ ผมจะอธิบายเบื้องต้นให้ฟังว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันขึ้นอยู่กับระดับของท่านนะครับกับตัวทาบคือ1 1 ชั้นคือระดับ10นะครับจากนั้นคนปูทางนะครับหรือกับผู้ที่ปฏิบัติงานจริงนะครับในระดับ10จากผลประโยชน์นะครับจากผู้ที่ได้รับประโยชน์เพียง1ท่านหรือ2ท่านหรือ3ท่านนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10 11 12ไม่มีนะครับตามหลัก ในการปฏิบัติงานนะครับ ใช้แบบผัง สามารถปูใช้ได้จริงทุกพื้นที่ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ขณะนี้ 17:10 น.วันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2565 มีเป้าหมายหลักนะครับ ซึ่ง อาจจะใช้อาจก่ออาชญากรรมได้ นะครับ ซึ่ง แผงหรือผังนี้ไม่เป็นส่งผลดี มากมายนักนะครับ ส่งผลให้ระดับชั้นอาจจะถึงรวมถึงครอบครัวของบุคคลที่ถูกติดตามด้วย นะครับ ซึ่งส่งผล ระยะยาวอนาคต เวลาที่ โดนติดตามนะครับ จะเกิดการระแวงหรือไม่แวง มันขึ้นอยู่สักครู่นะ ผมจะอธิบายให้ฟังว่า หลังจากที่เกิดติดตามท่านจะเหมือนวิกลจริต ท่านจะเพิ่งตกใจนะครับ เวลาท่านวิกลจริตนะฮะ ให้ท่านคิดไว้ว่าเป็นเรื่องสบายๆนะครับ นั่นหมายถึงการครอบคลุมไปถึงครอบครัวของท่าน ซึ่งอาจจะร่ำรวยผิดปกติ หรือว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจทางสายงานทางด้านใดก็ได้นะครับ ทางของครอบครัว ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ รอเรือ 1101 ราชบุรีแห่งประเทศไทย สกลวิชช์ วสานนท์นั่นหมายถึงนะครับ การเข้าพวกหรือเข้าจำนวน ในการท่าไปถึงสายงานอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักสำหรับตัวท่านเองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ แล้วแต่การไต่ระดับ ในจำนวนมากนะครับ หรือว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ที่เราต้องการทาบไปหาผลประโยชน์สิ่งใด ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ